ของตัวเอง
ให้เมล็ดพันธุ์ขยาย
อืม
นอกจากเมล็ดพันธุ์ที่ออกมาจากกรมการข้าวแล้วเข้ามาสู่ศูนย์เป็นเมล็ดพันธุ์ขยายมันก็จะพอใช้
ครับ อืม
เราคำนวณมาเลยว่าของเราเนี่ยมีกี่ศูนย์แล้วศูนย์หนึ่งปีหนึ่งใช้เมล็ดพันธุ์เท่านี้
อืม
เราจะบังคับให้ศูนย์เนี่ยทำผลิตเมล็ดพันธุ์ได้เท่าไหร่
คือต้องพื้นที่นาส่วนหนึ่งก็ต้องทำเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุด
ฮะ แล้วศูนย์ตรงนี้ที่เมล็ดพันธุ์ออกมาท่านนั้น
ที่หาที่สุด ฮะ
คือเราไม่ได้ให้ฟรีเนี่ย
อืม
เราขาย
อืม
แต่ขายในราคาที่มันถูก
เพราะถ้าเอกชนขายเขาก็ต้องเอาต้นทุนเขาคืน
เอกชนเนี่ยขาย 20 บาท
อืม
เราจะขายจริงๆ13 บาทก็ได้ต่อ 1 กิโล
อืม ไอ้ตรงนี้มันจะช่วยลดต้นทุนของเกษตรกร
ช่วยลดต้นทุนออกมาแล้วก็เงินตัวนี้ก็ต้องบริหารจัดการเงินนี่มันจะไม่สูญต้องให้เอาทุนไว้
แหมพอพูดเรื่องเงินเนี่ยบริหารจัดการหาคนยากยากสมัยนี้
นี่ฮะตรงนี้มันลำบากด้วยใครอยู่ใกล้ขึ้นมาเนี่ย
<laughs> เสียคนหมด
มันมีอะไรหลายๆอย่าง
<laughs> เอาละทีนี้ตรงนี้ฝ่ายต้นทุนที่ฝ่ายราคาด้านราคาเนี่ย ราคาในประเทศราคาในโลกเนี่ยมันก็ผันผวนมาก และนโยบายแต่ละรัฐบาลมาก็แตกต่างกันบางทีก็มาจำนำบางทีก็มาประกันราคาข้าว ตอนนี้ในมุมมองของสมาคมชาวนาในฐานะตัวแทนชาวนามองระบบมันควรจะเป็นยังไงครับ
ผมมองนิดนึงเท่านั้นว่า ของเราเนี่ย ตอนนี้มันมีอยู่ หลายกรม
ครับ
แล้วก็มีหนึ่งกระทรวง
อืม
ที่มันยังไม่แมทกันหลายกรมเนี่ยหมายถึงกระทรวงเกษตร
อืม
ตั้งแต่กรมส่งเสริมกรมการข้าวกรมพัฒนาที่ดิน
กรมชล
กรมชลอะไรนะอยู่เรื่องกระทรวงเกษตรจะเกี่ยวกับเรื่องข้าวทั้งหมด
อืมอืม อืม อืมนั่นคือปลูก
และเรื่องปลูกเรื่องการส่งเสริมเรื่องอะไรผลิตเมล็ดพันธุ์ออกมาแต่ผลิตเมล็ดพันธุ์มาเราเคยคุยกันไหมว่าแล้วกระทรวงพาณิชย์เป็น
ผลิต นะอ่ะ อืม
ตัวแม่งานใหญ่
อืมอืม
ที่จะชาวนาจะมีจะจนอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์อีกอันหนึ่งแล้วเราพูดได้เลย
ขายได้ราคาหรือเปล่า
จะขายได้ราคาหรือเปล่า
อืมอืม
แล้วก็เมล็ดพันธุ์ชนิดไหนที่ทางตลาดต้องการ
อืม
ตรงนี้ต่างหาก
อืมนี่ข้อมูลสำคัญ
แล้วผมบอกว่าเดี๋ยวนี้เราทำนาจะบอกเป็นวิถีชีวิต เป็นอาชีพของปู่ย่าตายายชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติผมว่ายุคนี้ต้องเลิกพูด
อืม
ไม่ใช่ว่าเราไม่นึกถึงนะ
อืม
เรานึกถึงอยู่แต่ถ้าจะเอาตรงนี้มาพูดแต่ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังชาติเราไม่ต้องพูดหรอก
อืม
เราจะทำยังไงเนี่ยคุณผลิตแล้วเนี่ยผลิตให้ได้ลดต้นทุนแล้วทำให้ผลผลิตดีขึ้น
อืม
เมื่อผลิตดีขึ้นแล้วผมถามว่าชาวนาทุกวันอยู่เพื่ออะไร อยู่เพื่อข้าวตัวนี้แหละผลิตแล้วมาต้องขายทำเพื่อขายเอามาเลี้ยงชีพ
อืม
ส่งลูกเรียนเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงอะไรทั้งหมดอยู่ในนี้เขาเรียกนี่คืออาชีพทำนา
เอาเงินมาเลี้ยงชีพแหละ อืม อืม
พออาชีพทำนาแล้วเราต้องขาย
อืม
ถ้าขายขาดทุนแล้วชาวนาจนอยู่ไม่ได้ทุกวันนี้เราเห็น
ขายขาดทุน
จะทำยังไงให้ขายได้ราคา
นั่นน่ะสิ
นั้นกระทรวงพาณิชย์
กระทรวงราชการเขาก็มีแนวคิดของชาวนานะมีแนวคิดยังไงอยากให้ได้ราคา
กรมการค้าภายใน
อืม
ดูแลเรื่องผลการผลิตดูแลเรื่องเมล็ดพันธุ์ของข้าว
อืม
ว่าข้าวชนิดเนี้ย ควรจะรับข้าวไหมควรจะขายตลาดเป็นไงตรงนู้นเป็นยังไง
อืมตลาดมีไหม
แล้วคนที่ทำหน้าที่ขายได้ดูแลเรื่องภายในกรมการค้าภายใน
อืม
ดูแลเรื่องการค้าภายในเรื่องข้าวเรื่องสต็อกเรื่องอะไรที่มันมีอยู่
อืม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 
แล้วที่สำคัญที่สุดนั่นคือเราขายเฉพาะภายในนี่ไม่ได้แล้วตอนนี้ข้าวเราผลิตเป็นข้าวเปลือกได้ประมาณ30ล้านตัน
30 ล้าน
นะฮะ 30ล้านตันแล้วออกมาเป็นข้าวสารเนี่ยประมาณ19ล้านตันหรือ20ล้านตัน
อืม อืม
เราบริโภคไว้ภายในประเทศของเราเนี่ย ประมาณ10ล้านตัน
10 ล้านตัน
นอกเหลือ10ตันก็เพื่อที่การขายเอาเงินเข้ามา
อืม อืม
เลี้ยงชีพชาวนาเลี้ยงชาวนานี่
อืม
แล้วผมถามว่ากรมการค้าต่างประเทศ
อืม
มีหน้าที่เดินตลาดขายโดยตรงระหว่างประเทศต่างๆได้ทำหน้าที่พร้อมหรือยัง
อืม อืม แต่วันนี้เขาก็ขายได้หมดไม่ใช่เหรอ
ผม ก็ขายได้หมดแต่มันขายยังไงมันไม่ชัดเจนน่ะ ผมบอกว่าบางอย่างเนี่ย
9 ล้านตันก็ขายหมดเนี่ย
มันก็ละหมดแล้วก็ไม่อยากจะพูดนะฮะผมไม่อยากจะพูดอะไรเพราะขายข้าวอะไรเดี๋ยวปัญหามัน กลิ่นพอเราตักยกกระสอบเข้ามากลิ่นกระสอบมันติดนะ
อืม
มันออกไปคลุ้งหมด
อื ม
ผลสุดไม่ได้บอกวางก่อน นะฮะ
วางลงไปใหม่
วางไว้ก่อนนะฮะคือตรงนี้เราก็อย่างไร
ฮะ อ่า
นี่กรมการค้าต่างประเทศซึ่งมีหน้าที่ตรงนี้โดยตรง
แต่ตอนนี้เราไม่ว่าใครเราอยากมองไปข้างหน้าไง
เป็นทูตพาณิชย์ก็มีอยู่ในประเทศ
อืม อืม
ผมถามว่าเราได้เคยไปเป็นเซลแมนนะ
อืม
ฮะบริษัทต่างๆเนี่ยบริษัทขายตรงบริษัทอะไรต่างๆในบ้านเราเนี่ยเยอะเป็นเซลล์ออกไปขายหมดมีตั้งตัวแทนขายแต่ว่ากรมการค้าต่างประเทศของเรานี่มีหน้าที่เราเคยไปเซลล์ไหม
อืม อืม
ข้าวเรามี เราพูดเอาพูดแค่สัก3ระดับพอ
อืมอ่า
1 4ระดับข้าว 100%
ข้าว100%
เกรดพรีเมียมอย่างดีละ
อืม
แล้วข้าว 5%
อืม
นะแล้วก็ข้าว 15% ข้าว
อืม
25% ทุกอย่าง
อืม
แล้วแต่ละประเทศเนี่ยกินข้าวไม่เหมือนกัน
อืม
คนที่กินข้าวเกรดพรีเมียมข้าว 100% ตรงไหน
อืม
คนมีกระตังหน่อย
อยู่ที่ไหนบ้างในโลก
เราเคยไปเซลไหม
อืม
และข้าว
อืม
5% ที่กินตรงไหนมีหย่อนลงมาจากนั้นหน่อย
อืม อืมข้าวเขาบอกเป็นอาหารของคนจน็
ก ถือได้เกรดพรีเมียมแต่ข้าวไอ้ที่ข้าว
อืม
10% ข้าว 25% ตรงเนี้ย
10% 25% อืม
ตอนเนี้ยมีคนที่หาข้าว 25% เยอะมากโทรมาหาผม แต่ไม่มีใครทำเรื่องข้าว 5%
เพราะในโลกนี้ยังมีคนไม่มีอาหารกินเยอะมากนะ
ก็เยอะอย่างเนี้ยแล้วอยาก
ฮะ
หลายที่ส่งที่ไปให้ของ EU อ่ะ
ครับ
ตอนนี้ข้าว 25% ขาด ไม่มี
อืม
ทำไมเราไม่ทำล่ะ
อืม
เราก็ทำได้เราลงสีของเราในประเทศไทยเนี่ยมี 3-4 พันโรง
อืม
มันเกินอัตรา ข้าวที่ออกมาเนี่ย
อืม
สมมุติว่าเราสีได้ลงสีทั้งหมดเลยทั่วประเทศเนี่ยเราสีได้วันหนึ่ง500 ตันแล้วนะสมมติ
ฮะ 500 ตัน
นะฮะแต่ข้าวเราผลิตไปถึง500ตันเลยอัตรากำลังสีลงสีเราเยอะมาก
มันยังโล่งอยู่เยอะว่างอยู่เยอะ
ยังเยอะอยู่ยังมีงานที่ทำอีกเยอะ
ฮะ อืม
ทีนี้เราจะพัฒนายังไงร่วมกันบ้าง ที่ประเทศไหนที่ต้องการข้าวที่คนมีสตางค์น้อย
อืม
เราซื้อข้าวตรงนี้ไปเนี่ยทำไมไม่ไปเซลล์ตรงนั้น
อืม แล้ว
เหมือนกับ
<laughs> ทำไมล่ะนี่ไงมันเป็นปัญหาโลกแตกไงคุณประสิทธิ์
ของกลุ่มอิสลามท่านสุนันท์เนี่ย
เออ เออ
กลุ่มอิสลามเนี่ยเขาชอบกินข้าวแข็ง
ครับ
เขาไม่ได้กินข้าวนิ่ม
อืม
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมเคยไปคุยกับพวกคนที่ทำธุรกิจตรงนี้ทำการค้า ออเดอร์เราถูกตัดไปโดยที่เราไม่รู้ตัว อันนี้ผมย้อนให้ท่านสุนันท์ฟังที่ว่า
อืม
เราเคยส่งในกลุ่มของประเทศอิสลามเนี่ยประเทศหนึ่ง แล้วก็ตอนนั้นท่านประธานาธิบดีอะไรเนี่ยไม่ค่อยเข้มงวด
อืม
ในเรื่องพิธีเรื่องศาสนามากนะ
เรื่องฮาลาลอืม
ก็ซื้อข้าวก็ที่มันค่อนข้างจะนิ่มหน่อย
อืม
เคี้ยวแล้วมันจะสบายหน่อย นี่พอเปลี่ยนประธานาธิบดีไปคนไหนเข้ามาเขาจะเคร่งครัดในเรื่องศาสนาเขาบอกว่าคนอิสลามเนี่ยเขาถือว่ามือเป็นพระเจ้า
อืม
ใครจะไปดูถูกไม่ได้เอ้ยจะกินข้าวต่อช้อนมาเขาถือนั่นไม่ใช่ดูถูกพระเจ้าเลยไป
อืม
ถ้าจะกินข้าวต้องถือพระเจ้าต้องเอามือเปิบ
อืม
แล้วข้าวของเราที่ส่งไปเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นข้าวนิ่มเขาเปิบแล้วมันติดมือ
อืม
เขาเปิบติดมือปั๊บทางลำดีก็สั่งเปลี่ยนเลย
อืม
ไอ้อย่างนี้ไม่เอาข้าวอย่างนี้ไม่ซื้อสั่งซื้อไม่ได้ต้องสั่งข้าวที่เปิบแล้วไม่ติดมือเป็นข้าวแข็งหน่อย
อืม
ตัดออเดอร์เมืองไทยปึ๊กเลย แล้วก็ไปซื้อข้าวแข็งออกมาจากที่อื่นเข้าไป
อืม อืมอืมอืม
อยู่ดีๆประเทศเราถูกตัดไอ้คนที่ตัดแต่ก็ยังไม่รู้
บางทีเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วเสร็จมาก็เราถามว่า
ฮะ
เราถูกตัดแต่เพราะอะไรนั่นแหละพอไปถามปั๊บ เครื่องเรื่องอะไรมันแพงไปไหมอะไรดีไหม
เออเออ
ค่าคุณภาพดีไหมของยูดีทุกอย่างไม่มีอะไรเลยแต่ข้าวของยูนะแข็ง เปิดแล้วติดมือ
แสดงว่าเราดูแลลูกค้าไม่ดี
เราจึงไม่รับ นี่ไง
ถ้าพูด
เราไม่เคยไปถามว่าแล้วข้าวแข็งบ้านเราเนี่ย
ภาษาสมัยใหม่เนี่ย เออ
สาวให้ก็แข็งขาวตาแห้งก็แข็ง
อืม
เนี่ยพวกนี้ข้าวแข็งเราก็มียังไม่ใช่ไม่มีเรามีหมดทุกข้าวแต่เรา
คือถ้าเราดูแลลูกค้าดีเราก็จะรู้ว่าเขาต้องการยังไงก็ส่งข้าวแบบหนึ่งไปให้
ใช่ ผมถามว่าเรื่องเซลล์เนี่ยเรื่องการตลาดของเราเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องกรม
ฮะ ฮะ ฮะ
ผู้ส่งออกข้าวออกต่างประเทศเนี่ยกรมการค้าต่างประเทศ
อืมอืมอืม อืม
ได้ทำหน้าที่พร้อมหรือยัง
อืม
ตรงนี้ต่างหาก
อืม
ต้องเซลล์แล้วฮะรัฐมนตรีทุกคนที่เข้ามานั่งตรงเนี้ย
อืม
ไปต่างประเทศบ่อยๆเนี่ยอย่าไปเดินดูไอ้สวนสนุกอย่างเพลินไปคุยกันเลยนะฮะผมไม่ได้ว่าใครนะผมว่าอย่าไปเดินในสวนสนุก
เออเออเออ
ไปเดินดูการตลาดมั่ง
เออ
ผมไปเวียดนามผมก็ยังไปดูไปพม่าผมก็ไปดู
เออ เป็นไปได้ไหมว่ามันจะมีกลไกนอกโอเคกระทรวงเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขา
เอาข้าวแล้วเป็นไง ฮะ
แล้วก็เราก็ต้องช่วยให้เขาทำหน้าที่ได้ดี
ใช่ใช่
แต่อย่างคุณประสิทธิ์อย่างกลุ่มชาวนาเนี่ยจะมีทางที่จะต่อกับโลกโดยตรงไหม
คือบอกกันตรงๆฮะ
อืม
ชาวนาเราเนี่ยก็พูดกันอย่างนี้เลยนะ
อืม
ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปดูที่ไหนหรอก
อืม
ต่างประเทศก็ยังไม่เคยไปดูแม้แต่เขมรเนี่ย
อืม
ถามว่าชาวนาเคยไปดูกิจการธุรกิจเขมรไม่มีเพราะที่จะไปเองเนี่ยมันไปไม่ได้สมาคมของผมตั้งขึ้นมาเนี่ยเงินบริหารสมาคมยังไม่มีเลย
อืม อืม
แล้วจะเอาชาวนาไปดูเอาเงินที่ไหน
ไอ้ไปเองลำบาก
แต่ถ้ารัฐเนี่ยทำไมไม่ให้ความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกร
ฮะ
ตรงไหนที่เขามี ไอ้พื้นที่ที่ดีไปดูงาน
อ่า อ่า
ถึงแม้ที่ว่าเขาไม่ดีเราก็ต้องไปดู
อืม
ไอ้สิ่งนี้คือไม่ดีนะไอ้สิ่งนี้เราก็ไปนะอย่าง
แล้วก็เอาพวกท่านแหละไปช่วยขาย
แล้วทุกวันนี้เรานั่งวิตกกันท่านนั้นว่า
เออ
เวียดนามจะก้าวหน้าเราแล้วนะเวียดนามจะล้ำเราแล้วนะเขมรขยับตัวขึ้นมาแล้วนะ
อืม อืม
เรากลัวเขาอย่างนั้นแต่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยยืนอยู่เฉยๆ
แต่ถ้าเกิดชาวนากับโรงสีหรือชาวนากับผู้ส่งออกจับมือกันได้ดีซึ่งเดี๋ยวนี้ผมก็ได้ข่าวว่าชาวนากับโรงสีก็เข้าใจกันมากขึ้น
ตอนนี้ฮะผมเรียนนะผมเองเนี่ยเป็นคนที่เข้ามา
อืม อืม
แล้วก็ประสานกันหมด
ออกฝีมือท่านเองอืม
ก่อนนี้ ชาวนาก็ด่าโรงสี
อืม
โรงสีด่าผู้ส่งออก
อืม
มีการแย่งผลประโยชน์มีการเอารัด
ซัดกันทุกคนเป็นผู้ร้ายหมดอะ
ต่อไปนี้ผมทำมาตั้งแต่ผมเข้ามานี่ผมประสานงานหมด
อืม อืม
ตอนนี้โรงสีจะไปดูงานที่ไหนเอาชาวนาไปด้วยนะ
อืม
เอาผมไปดูงานโดยไม่มีตังค์นะเขา
อืมอืมอืม
จะไปต่างประเทศอะไรเอาไปด้วย
อืมอืม
ผู้ส่งออกจะไปไหนมาไหนก็เอาผมไปด้วย
อืม
คือเราก็ได้ไปเห็นทีนี้จะเอาผมไปคนเดียวเราไม่อยากเป็นอย่างนั้นเอากลุ่มสักกลุ่มหนึ่งรัฐบาลโดยรัฐบาลเนี่ยเจ้าภาพเอาชาวนาเราไปดูซะ
อืม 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 กลุ่มชาวนาไป
แล้วจะกลับมาพัฒนามันจะได้ชัดเจนไม่ใช่มานั่งบอกว่าเวียดนามไปแล้วนะเขมรไปแล้วนะพม่าจะขึ้นมา
แต่อย่างนี้ถ้าจับมือกันอย่างนี้เนี่ยพ่อผู้ส่งออกโรงสีชาวนาเนี่ยจับมือกันก็ขายได้เหมือนกันเนี่ย
ผมบอกว่าเรารวม stakeholder ตรงนี้แล้วเนี่ยหนึ่ง
อืม
ชาวนาจะผลิตข้าวอะไรเนี่ยโรงสีเป็นผู้ซื้อ
อืม
ในโรงสีกับชาวนาในต้นกัน
อืม
แต่ชัดเจนขึ้นแล้วเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยระหว่างโรงสีกับผู้ส่งออกเนี่ยคุณต้องทำการตลาดร่วมกัน
อืม
ผลประโยชน์ร่วมกันแต่ผลประโยชน์ต้องไม่เอาเปรียบนะ
อืม
อย่าเอาเปรียบชาวนาอย่าเอาเปรียบโรงสีอย่าเอาเปรียบอะไรทุกคนได้ผลประโยชน์ที่มันเป็นธรรม
อืม
เอาอย่างนั้น
อืม
ผมก็เลยเขียนว่า กำลังจะรวบรวมแล้วก็ยังไม่มีเวลาฮะ ชาวตั้งเป็นว่าสภาการข้าวและชาวนาไทย
อ้าว
ผมจะมีชาวนา
เออ
มีโรงสีมีผู้ส่งออกข้อสำคัญอีกต้องเอาบริษัทที่เกี่ยวข้องปุ๋ย
เออ ปุ๋ย
เอามานั่งคุยกันด้วย
ปุ๋ยอีกอ่า
4องค์กรหลักใหญ่ๆเนี่ย
ฮะ
ต้องมานั่งคุยกันแล้วทำกันเอาจริงเอาจัง
แล้วองค์กรเนี่ยไปตั้งเซลล์แล้วได้ขายของ <laughs> ผมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะคุณประสิทธิ์ผมอยู่กับคุณประสิทธิ์บุญเฉยนะครับนายกสมาคมชาวนาไทยกำลังคุยกันสนุกแต่ขอพักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อผมอยากถามคุณประสิทธิ์ด้วยว่าไทยขายข้าวมากขนาดนี้ทำไมไทยไม่เป็นเจ้าภาพหลักของโลกที่เป็นที่ทุกคนต้องมาซื้อข้าวที่นี่เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันครับ ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมยังอยู่กับท่านนายกสมาคมชาวนาไทยคุณประสิทธิ์บุญเฉย คุณประสิทธิ์ครับเราพูดกันมานานว่าไทยเนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งของโลกเราก็ภูมิใจตรงนั้นอันดับเวียดนามก็มันจะมาจะแซงไปบ้างจะอะไรบ้างก็แข่งขันกันไป แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนฝากผมถามหลายคนอ่ะใครมานั่งตรงนี้ผมก็ถามว่าไอ้ไทยขายข้าวมาขนาดเนี้ย เราจะเป็นศูนย์กลางข้าวของโลกไม่ได้เหรอ เราจะเป็นเหมือนกับโอเปกเขามีน้ำมัน เราจะจับมือกับเวียดนามแล้วคุมราคาตลาดคุมอะไรเพื่อที่ชาวนาได้ราคาที่ดีได้ไหมเป็นไปได้ไหม
ตอนนี้ผมก็เลย มี แนวคิด
ครับ
แล้วก็เลยได้ภาพอันหนึ่งขึ้นในตอนนั้น
อืม
โรงสีเนี่ยกำลังจะจับมือกับใน โรงสีอาเซียนทั้งหมด
อืม
นะเป็นโรงสีอาเซียน
เป็นโรงสีอาเซียนเลยโอเค
เป็นโรงสีอาเซียนเลยต่อไปเนี่ยเพราะในเขตอาเซียนเนี่ยมี12ประเทศ
ฮะ ฮะ
ที่เกี่ยวกับเรื่องในการทำนาตรงนี้
ฮะ ฮะจะเป็นตลาดเสรีหมดนะ
ก็มี แล้ว
อืม
พอเป็นโรงสีอาเซียนปั๊บเนี่ย ถ้าเราคุยกันได้ตกลงกันได้อย่างนั้นนะ
อืมอืม
ผมว่าต่อไปเรื่องการค้าเนี่ยมันจะอยู่ในกำมือ
อืม
ไม่ใช่ไปอยู่ในมือบางทีผู้ส่งออกแล้วคือไม่เคยทำนาไม่รู้เรื่องตรงนี้เลย
อืมอืม
ถ้าเกิดจับมือตรงนี้ได้
อืม
ก็น่าจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งอันนี้ก็
อืม อันนี้อันนี้
ทางกระทรวงพาณิชย์ก็รับรู้แล้วก็เคยเชิญ
อืม
ทาง โรงสีอาเซียนทั้งหมดเข้ามา
อืม
ทางสมาคมโรงสีนะ
อืม
แล้วก็เชิญเข้ามาประชุมหลายประเทศแล้วก็ผมเองเนี่ยก็มีส่วนที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นด้วย
อืม อืม
เขาก็เอาชาวนาเข้าไปด้วยไปเพื่อรับรู้ไปรับฟังตรงนั้น
เพราะตลาดโลกมันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนแล้วฮะแล้วผมบอกเลยว่าทุก
ฮะ